ซาร่า สุภัสรา สุปัญญา คว้ามงกุฎ MUT Udonthani 2023 เป็นตัวแทนจังหวัดอุดรธานี เข้าประกวด Miss Universe Thailand 2023 เมื่อวันที่ 18 มิถุนายน 2566 เวลา 20 นาฬิกา ณ อุดรธานีฮอลล์ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าอุดรธานี นายวันชัย คงเกษม ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เข้าร่วมให้กำลังใจสาวงาม ในการประกวด Miss Universe Thailand อุดรธานี ประจำปี 2566 พร้อมมอบรางวัลและมงกุฎสายสะพาย แก่ผู้ชนะการประกวด โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ภาคเอกชน และประชาชนให้ความสนใจ เข้าร่วมชมการประกวดในครั้งนี้จำนวนมาก นอกจากนี้ยังมีนางงามรุ่นพี่ อย่างมารีญา พูลเลิศลาภ มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ 2017 แอนชิลี สก๊อต-เครมิต มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ 2021 แอนนา เสืองามเอี่ยม มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ 2022 และวีนา ปวีนา สิงห์ทักวาล อดีตรองอันดับ 1 มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ 2020 ร่วมงานและเป็นกำลังใจให้กับสาวงามผู้เข้าประกวดทั้ง 9 คน การประกวดเป็นไปด้วยความเข้มข้น พร้อมมีการแสดงโชว์สุดพิเศษระหว่างการประกวด จนกระทั่งรอบสุดท้าย พิธีกรประกาศผู้ได้รับตำแหน่ง Miss Universe Thailand อุดรธานี ได้แก่ MUT Udonthani 05 ซาร่า สุภัสรา สุปัญญา รองชนะเลิศอันดับ 1 ได้แก่ MUT Udonthani 04 อัญญา สโรชา อุรัชชัด และรองชนะเลิศอันดับ 1 ได้แก่ MUT Udonthani 06 มิ้ว สิริประภา อินทศรี ซึ่งซาร่า สุภัสรา สุปัญญา จะเป็นตัวแทนจังหวัดอุดรธานี เข้าประกวด Miss Universe Thailand 2023 ต่อไป ปิยพร พุทธดี ทีมข่าว อสมท อุดรธานี รายงาน